กักลูกเลิกแข่งแล้วเลิกแข่งได้แล้วลงไปแล้วออกแม่ครับพ่อดิพร้อมุยาตากแกงมาดูทองน้ำเงินเอาล้วครับนี่แล้วตากหกนิ่งดูการออกนะครับดูการออกแล้วดูลูกดึงลูกเดินหางครับตกใจไหมดูที่ว่าคนดูจะตกใจมากโอ้ลงแล้วลงแล้วมาดูลงแล้ว คนต่ไม่มีใครยอมใครนะถ้าดึงกระจายกันเยาะกนเจอกันเยอะบอกใครนี้ใครอยู่ไปหมดใครไปไม่ภายังเดียวเฮ้ย50ไม่ภายรถดจิตดวกตาต่างคนแต่ไม่มีใครยอมใครมาดูทองมาดูทองก็เริ่มจะขยับขายเรนเลยว่าพยาตาเรื้อนภาพบ่ภายเลยนะเลยตาต่างคนไม่มีใครฝ่าใครแล้ว โอ้ยชอบใจไป็พวกเราชอบใจตบมือให้เรือคู่นี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ5 0 0เมตรไม่มีเสาเลยวะลอกันนั้นเฉียบเลยคณะผลการตัดสินจนากคณะกรรมการตัดสินให้เรือเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำน้นเงินเจ้าแม่ประดูทอง